ตกอกตกใจกันพอสมควรนะคะ หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญลาออกจากตำแหน่งประธานและตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ใช่ครับ
เบื้องหน้าเบื้องหลัง ของการลาออกครั้งนี้มันมีเหตุผลแค่ที่ท่านบอกหรือว่ามันมีเบื้องลึกกว่านั้น
ครับมาเอาเหตุผลทางการก่อนนะครับที่คุณวสันต์เองรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงวันนี้นะครับก็บอกว่าเหตุผลที่ลาออกประการแรกก็คือเป็นสัญญาตอนที่ท่านขึ้นเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าจะอยู่ไม่เกิน2ปีซึ่งท่านเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญเมื่อสิงหา54ก็ตอนนี้ก็
อืม ค่ะ เกือบ
จะครบ 2ปีแล้วครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือภารกิจงานของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้สะสางลุล่วงไปมากแล้ว
2 ปี อันนี้ตามที่ท่านบอกก็คือเป็นการรักษาคำพูด
ใช่ครับ
ที่บอกเอาไว้
ทีนี้ ก็มีข้อน่าคิดนิดนึงเรื่องที่ว่าครบ2ปีเนี่ยครับตอนนั้นสัญญาก็คือว่าลาออกจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นไม่ใช่ลาออกจากไม่จำเป็นต้องลาออกจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย
นั่นสิคะคือก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยท่านประธานคนเดิม
ชัชชลวรท่านชัชชลวรนะครับก็มีสัญญาทำนองนี้แล้วก็ตอนนั้นแล้วก็สุดท้ายก็ลาออกจากตำแหน่งเท่านั้นประธานศาลเท่านั้นและตรงนี้ก็ยังเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอยู่ไม่จำเป็นต้องลาออกไปทั้งหมดเหมือนกับท่านวสันต์นะครับ
ค่ะ ทีนี้พอท่านวสันต์ลาออกจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยเนี่ยเลยมีคำถามว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมต้องลาออกด้วย
ใช่ครับนี่เป็นข้อคิดอันหนึ่งแต่ว่าถ้าเห็นดูเหตุผลหลังดูค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับก็คือเรื่องว่างานศาลเสร็จแล้วเนี่ยงานศาลที่นี้ก็คือคดีที่ค้างอยู่ เห็นบอกว่ามี123คดีทำไปแล้ว109คดีก็เหลืออยู่ประมาณ30คดีตอนนั้นก็เป็นการจัดระบบงานศาลไม่ว่า
แต่ยังไงแล้วเนี่ยคดีที่จะเข้าสู่ศาลมันก็ยังมีอยู่และองค์กรของศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมีอยู่
ใช่ครับแต่ว่าคดีมันน้อยลงนะฮะที่ค้างมันก็จะมีคดีใหม่เข้ามาส่วนที่บอกว่า องค์กรศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมีอยู่ก็ถ้าเรามองประเด็นนี้ก็ไม่น่ากระทบมากตอนนี้ก็จะเหลือ8ท่าน
ค่ะ
8ท่านก็ยังทำงานต่อไปได้นะครับแต่มีคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยมันจะมีปัญหาการลงมติเสียงข้างมากไหม ซึ่งตามวิธีปฏิบัติของศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้งศาลอื่นๆนะเป็นสากลเนี่ยก็คือว่า กรณีที่เป็นเสียงข้างกรณีที่เป็นเลขคู่เนี่ยแล้วหาเสียงข้างมากไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่ลงมตินะฮะเขาจะเลื่อนออกไปก่อนแล้วค่อยตะล่อมตะล่อมกล่อมกันจะได้เสียงข้างมากแล้วค่อยลงมติ
ดิฉันเคยจำได้ว่ากรณีเรื่องมีจำนวนเป็นเลขคู่แล้วจะลงมติเนี่ยเคยเกิดขึ้นเคยถกเถียงแต่สุดท้ายเวลาลงมติจริงๆก็คือไม่ได้ได้เท่ากันนะ
ครับได้เสียงข้างมากครับ
ค่ะแต่ทีนี้
ครับ
คุณโอภาสเชื่อเหรอคะว่าไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังคือก่อนหน้านี้ก็มี บอกว่าคุณวสันต์เนี่ยก็เป็นเป้าหมายของพวกเสื้อแดง
ใช่ครับเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเสื้อแดงมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณวสันต์นะครับศาลรัฐธรรมนูญเองก็เหมือนตามก็คือว่าถูกมองว่าทำอะไรก็อยู่ตรงข้าม ฝ่ายเสื้อแดงฝ่ายรัฐบาลฝ่ายพรรคเพื่อไทยมาตลอดแล้วนะครับแต่ว่า แรงกดดันทางการเมืองผมคิดว่า คงไม่ใช่เหตุผลนะครับเพราะผมเชื่อตามนั้นนะครับเพราะว่าถ้าจะลาออกแล้วก็คง ถ้าทนไม่ได้จริงๆคงลาออกไปนานแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีการมองคือคุณวสันต์เนี่ยก็ถูกมองว่าเอ๊ะเป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลหรือเปล่า
ใช่ครับ
มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงถูกมองแบบนั้น
คือตอนที่คุณวสันต์เป็นทนายหนุ่มๆอยู่นะครับก็เคยมีคนไปฝากไว้ให้ทำงานกับอาจารย์เสนีปราโมทอาจารย์เสนีปราโมทเป็นอดีตนายกแล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตรงนี้ก็เลยติดตัวท่านมาว่ามีความสัมพันธ์กับพรรคประชาธิปัตย์แต่ถ้าเรามองอย่างเป็นธรรมนี่ก็คือว่าระยะเวลามันทิ้งช่วงกันมากนะครับตอนนั้นจะเป็นหนุ่มๆอยู่เลยกับช่วงที่มาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโหหลายสิบปีเลยครับ
อืม ค่ะ อืม หลายสิบปี ก็คือคิดว่าเป็นภาพที่มันติดมาแต่ในแง่ของการปฏิบัติ
ครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่คุณวสันต์เคยไปเป็นพยานจำเลยให้กับนาวาตรีประสงค์สุขสิริในคดีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากในคดีที่พลตำรวจโททักษิณถูกฟ้องเรื่องซุกหุ้นนะฮะแล้วตุลาการ
อืม อืม
เสียงข้างมากเนี่ยให้หลุดคดีแล้วก็คุณ
อืม
ประสงค์เนี่ยก็ไปเขียนวิจารณ์นะฮะแล้วก็คุณวสันต์เนี่ยก็ไปเป็นพยานจำเลย
ค่ะ อืมคือตอนนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ทำให้ถูกมองว่าเรียกว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามคุณทักษิณ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นแต่ทีนี้ถามคุณโอภาสอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่คุณวสันต์ลาออกไปแล้ว ในแง่ของกระบวนการสรรหาบุคคลที่จะมาเป็นแทน
ครับก็กรรมการสรรหาก็จะต้องทำหน้าที่เลือกมีเวลาภายใน30วันนะครับพอได้ตัวแล้วก็ต้องเสนอให้วุฒิสภาเห็นชอบวุฒิสภาก็มีเวลาอีก30วันนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญโดยเฉพาะในสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันจับตาดูค่ะว่าจริงๆหลังจากนี้มันจะมีเบื้องหลังเบื้องลึกออกมาอีกหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วที่ท่านลาออกเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่มากกว่าเหตุผล2ข้อนี้หรือเปล่าแล้วก็จับตาดูองค์กรศาลรัฐธรรมนูญหลังจากนี้ไปค่ะ